แทงสไลด์ไปอีกทีนึง อีกทีนึงเอาตายแล้ว
อ่า แต่ละดูนี่ได้เลย ดึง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 อย่าตัวอ่อนจริงๆด้วย
ได้มา
สวัสดีครับมาพบกับพี่นูปพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel วันนี้เราก็ยังอยู่กันใน EldenRing เหมือนเดิมนะครับ
ครับ พี่นูบรู้ไหม
อ้าวทำอะไรอยู่
ตอนนี้พี่ส้มจุกมีความรู้สึกว่า หลังจากที่เราตีไอตัวผู้เฒ่าซามูไรแล้วมันได้ดาบเลือดมาจำได้ไหม
เออ เออ
ไอดาบนี้มันใช้ arcane ว่ะ แล้ว
เออ
status ของพี่ส้มจุกดูดิเฮ้ยของกูแม่งแปลกๆอ่ะ คือไปเน้น dex อ่ะเน้น dex กับ strength อ่ะ
เออ
arcane แม่งน้อย แล้ว
คือไปเน้นยิงไกลใช่ป่ะไปเน้นสายธนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ธนูแล้วซึ่งแบบถามว่าธนูมันดีไหมมันก็ดีนะเว้ยแต่ว่ามัน ไม่มันอ่ะพูดง่ายๆอยากจะมันๆอยากจะบู๊เหมือนพี่
เออใช่
อยากจะบู๊บ้างอ่ะเหมือนพี่นูบแม่งเข้าไปนัวโชว์แช่โชว์แช่ตายอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
แม่งก็ทำ
คือจริงๆอะนะพี่ส้มจุกเนี่ยควรจะเล่นสายตีมารี attack ได้แล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ยพี่ส้มจุกเนี่ยเก่งกว่าทุลีไม่มากเท่าไหร่
โอ้ย
<laughs> เออ
ด่ากูดีกว่ามั้ง โอเคงั้นเดี๋ยว อันดับแรกเลยตอนเนี้ยอยู่ในหัวเลยนะคือจะต้อง Restatus ก่อนเว้ย
อ่า โอเค
ก็เลยคิดว่า
ทำไงวะ
นี่แหละจะพา ไปรู้วิธีการ Restatus
เออกูไม่รู้เลยว่ะ
อันดับแรกเลยนะ มันต้องมีของอยู่ชิ้นหนึ่ง
เออเข้าท่าเข้าท่า
condition เดียวเลยคือข้อกำหนดคือ เราต้องไปฆ่าบอสไอ้ผู้หญิงอ่ะจำได้ไหมที่เราไปฆ่ากันแล้วอ่ะ
เลยาลูคาเลีย
เลยาลูคาเรียตรงนั้นไอ้แบบนั่นแหละ
วิทยาลัยนักเวทใช่ไหม
ใช่ไอ้ที่มันปาสมุดมาแล้วกว่าจะต้องสู้สองรอบอ่ะจำได้ไหม
อ๋อ อ่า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 โอเค เออเรียบร้อยไปละฆ่าไปเรียบร้อยละ
แล้ว มันต้องฆ่าไอ้นี้ให้ได้
เออแต่
อันดับแรกเลย
มันบอกให้เกิดใหม่แต่ว่าไม่ได้ไปดูรายละเอียดเหมือนกันว่าคืออะไรแต่ว่าปรับรูปลักษณ์อ่ะมันเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนรูปทรงเราได้นะทำแค่นั้นเนี่ย
และ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าพอหลังจากฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อของ
เออ
ชิ้นหนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูว่าซื้อที่ไหนนะโอเค
โอเค
อันดับแรกเลยเราต้องไปที่ เขาเรียกว่าชายตลิ่ง ตรงแม่น้ำซีโอฟา
อ๋อ
มันก็คือชั้นใต้ดินใช่ไหม
ใช่ชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินนะมันต้องอยู่ประมาณแบบ
มันอยู่ใต้ไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวกูจำไม่ได้
ใต้โบสถ์ใต้โบสถ์มาริกา
ไม่อยู่แถว
ใต้โบสถ์มาริกาใต้โบสถ์ใต้โบสถ์เลย
มันต้องอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยจริงๆมันต้องขึ้นตรงนี้แหละแถวๆเนี้ย
เออใช่ใช่
แต่คราวเนี้ย มันจะ warp ตรงไหนดีวะ มันก็ต้อง
ก็กด
warp
ไปดูใต้ดินเลย
ปุ๊บใช่ไหมมันตรงนี้ถูกป่ะ
เออใช่มันจะลงตรงนั้นแหละ
นี่แหละ เราต้องเริ่มจากตรงนี้หรือ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่ถนัด
อ่าไป เอาที่ใกล้เลย
อันที่ใกล้เลยนะ
เออเอาที่ใกล้เลย
มันก็ต้องตรงนี้ดิตรงนี้ดิ
ตรงนั้นแหละ โอเค
ถูกไหมเราต้องมาตรงนี้ฟับ
แวบ
โอเคนะ
เออว่ะ เอาเว้ย
ฟับ วิ่งเลยใส่เกียร์หมาอย่างเดียว เออ ขึ้นดิปั๊บไม่มันเล่นกูแล้วว่ะ
อุ้ย
แม่งเล่นกูแล้ว ไม่เอาเราไปเร็วๆแล้วกันเพราะกูรีบเนี่ยปุ๊บมันจะมีตัวนี้อยู่
พูดเลย เออ เออ
จะสู้ก็ได้ไม่สู้ก็ได้แล้วแต่นะ
สู้ดิสู้ดิ
แนะนำหนี
นั่นมีอ่ะ
เสียเวลา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสี ยเวลาเสียเวลา
โอ้โหเสียเวลา
<laughs> ใจหายแวบเลย
โอ้โห้
โอ ยพี่
อุ้ยอุ้ย
แล้วก็ลงมาทางนี้ลงมาทางนี้
อุ้ย
ลงมาทางนี้ เห็นไหม
โอ้ยกูกินยาก่อนไม่งั้นจะเสียเวลาก่อนเนี่ย
ถ้ามึงตีอีกทีนะกูจะโกรธแล้วนะ กูจะตายให้ดู เนี่ยแล้ววิ่งทางนี้เลย
เฮ้ยมันไม่มี
วิ่งมาทางนี้นะจ๊ะ
อ๋อ
วิ่งมาทางนี้นะจ๊ะ วิ่งมาทางนี้นะจ๊ะ ทะลุมา
อ่า
ฟ้าบ เห็นตรงนี้ปั๊บ วิ่งไปเคาะกระบาลมันได้เลย
อ่าฮะ
มันอยู่ข้างล่างนี่แหละ ฮัลโหลฮัลโหล
เออเว้ย
นี่อยู่สักไกลนะมึง แทนที่อยู่แถวข้างนอกต้องวิ่งสักไกลเลย
เออ แล้ว แล้วใครจะมาซื้อของมึงเนี่ย
เราซื้อนี่ครับหยาดตัวอ่อน
อ๋อ เอ้า จากตัวอ่อน
ซื้อเท่าไหร่ก็ได้
ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ด้วยไม่จำกัดอีกเอ้า
ใช่แล้วเราก็ไม่สามารถเกิดแบบว่า Restatus เท่าไหร่ก็ได้ด้วย
โอ้ Restatus กี่ครั้งก็ได้
นั่นหมายความว่า
โอ้แม่เจ้าก็ซื้อไปเยอะๆเลย
เนี่ย
จะได้ลองนู่นลองนี่ได้มั่ง
อ้าว
เออเข้าท่านะเนี่ย
เว้ยมันซื้อทีละครั้ง อ่ะไหนดิ มันอยู่ในไหนวะมันน่าจะอยู่ในของมีค่านะ
ของมีค่า ใช่อยู่ในของมีค่า
ของมีค่าลากมาดูดิ เฮ้ยมันมีชิ้นเดียวนี่หว่าอย่างนี้ก็แสดงใช้แล้วหมดไปนี่หว่า
ใช่มันเหมือนกุญแจดาบหินเห็นป่ะกุญแจดาบหินเป็นของมีค่าเหมือนกันแต่ใช้แล้วมันหมดไปไง
เออ เนี่ยมันตัวเลขมันถ้ามีตัวเลขเนี่ยยังไงไม่ต้องหมดแหละ
ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้ามีหนึ่งอันก็อัพ re status ได้หนึ่งครั้งดังนั้นเนี่ยมันก็ ถ้าอัพพลาดขึ้นมาก็เป็นเรื่องถ้ามันหมดไปนะ
เออโอเคงั้นเดี๋ยว ดูพังมาเอาดีกว่า
โอเคอยู่ตรงไหนอ่ะ
ป่ะเดี๋ยวพังไปเลย
โอเคตอนนี้อยู่ในแผนที่แล้วไปไงวะ
อ่า จุดแรกก่อนเอาจุดแรกก่อนเอาง่ายๆแบบว่าเร็วๆนะ
จะพาไปกี่จุดวันนี้
มันอยู่ที่คาลิดด้วย
คาริดเหรอทวีปคาริดเหรอ
คาลิดนี่แหละแล้วไปเกิดตรงเนี้ยตรงข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่านะตรงข้างล่างลงมาอีกนิดอันนี้แหละมหาวิหารนี่แหละ
โอเค
แล้วก็ จุดไอ้จุดที่มึง mark ไว้นะถูกต้องเป๊ะเลยซ้ายมือน่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนั้นใช่ใช่
โอเคซึ่ง
มึงต้องไปมึงจะต้องไปตีตัวที่มันอยู่ตรงสุสานอ่ะตีแล้วจนกว่ามันจะมีตัวยักษ์โผล่ออกมาพอฆ่ายักษ์ได้มึงก็ได้หนึ่งอันแหละ
อ่า โอ้เอางั้นเลยนะ
อืมอย่างเงี้ยแหละและอีกที่หนึ่งก็อย่างที่กูพาไปตอนแรกก็ไปซื้อที่พ่อค้าก็ได้อันนั้น
ที่พ่อค้าใช่ไหม
ซื้อได้อันเดียวนะ
โอเค
อืม อันนี้ก็วิ่งไปนั่นแหละ
อ่า
หมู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 
จริงเหรอ
จริง
ทวีปนี้มันก็โหดอยู่นะ
สบายสบาย โอ้ระดับพี่นูป
แล้วมันมีที่อื่นอีกไหมอ่ะ
น้ำลายใส่หน้ามันมีเป็น10เลยเว้ย เออแต่ว่าโอเคนี่แหละ ไว้ถ้าเกิดสมมุติว่าจะใช้แล้วค่อยไปเอาไว้ค่อยไปหา หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการข้อมูลหรือว่าต้องการที่จะให้พี่นุ๊กกับพี่ส้มจุกไปหาข้อมูลตรงนี้คอมเมนต์มานะครับ
เออ
เดี๋ยว จุกจัดให้ฮะ ตอนนี้เราก็บอกสัก2จุดก็คือนี่แหละจุดนี้1จุดแล้วก็จุดที่พ่อค้าที่พี่ส้มจุกพาไปซื้ออะเริ่มตอนที่คุณมา
ตีตัวนี้บอกวะ เอ้าจริงด้วยจริงด้วยเหี้ยแม่งอยู่กันเต็มเลย
คือจะว่า เนี่ย เอ้ยอ้าวแล้วมึงโอ้โหเปิดตีนซะงั้น บัฟก็ยังไม่บัฟด้วยเอาดิ
โอ้โหเดี๋ยวขอ
เอออีกก็ได้อ่ะอีกก็ได้อ่ะ เอออย่างนั้นแหละอ่ะแทงปลาไหลไป
เอ้ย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  พี่อย่าแจมอย่าแจม
เออ ตายนะ ตายนะตกตายนะตกตายนะด้านหลังอ่ะ ถึงเหรอ ถอยถอยถอย
โอ้ย
เอ้ยโอ้ยหลบทันเว้ย เออ อืมกูว่าตาย
อุ้ย
แดกก่อนครับพี่น้องเอาแล้วครับปลาไป
อุ้ย
แทงปลาไหลไปเอออีกทีนึง อีกทีนึงเอาตายแล้ว
อ่า แต่ละดูนี่ได้เลย ตึงตึงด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 ึง
อ่าได้มา
อย่าตัวอ่อนจริงๆด้วย
ได้มันเดียว
โอ้ได้มาอันเดียว
อืม
โอเคเดี๋ยวเราก็ไปใช้กันเลย
ก็
ซึ่งจริงๆพี่ส้มจุกเนี่ย
เรา
ได้ ไปซื้อที่พ่อค้าแล้วใช่ไหมอันนี้พี่นูก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วที่พ่อค้าแล้วก็มาลองหาตามที่พี่จุกบอกแต่ตอนใช้เนี่ยมันต้องไปใช้ที่
ใช่ใช่
เลยา
วิทยาลัยเออวิทยาลัย ตรงหอสมุดวิทยาลัยตรงบอส เขาชื่อบอสอะไรนะ
บอสเลยา
บอสเลยานะ
เออใช่ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยบอสเลยาจะอยู่ที่ ลูคาเรียนะทะเลสาบลิบาเนีย ไปปึ๊บปึ๊บขยายนี่ตรงนี้
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
แล้วก็นี่หลังจากที่เรา
ห้องสมุดห้องสมุด
กำจัดบอสได้ปุ๊บเนี่ยมันก็คือเลลาน่านี่แหละราชินีจันเพนนะเนาะ Queen อะไรนะ Queen of the Full Moon น่ะ
อืมความจำมึงดีเหลือเกิน
นี่เราก็มาใช้ตรงนี้
ใช่
แวบ
ซึ่งเราก็ เกิดใหม่ใช่ไหมต้องเลือกเกิดใหม่อ่ะ
ใช่
อืมนั่นแหละ
มันก็จะมีสองอย่างปรับแต่งรูปลักษณ์ก็ปรับหน้าเราไว้หนวดไว้เคราตาเตอไปยังไงก็ว่าไปแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่คือ
อืมอืม ไอ
Restatus
เกิดใหม่ปุ๊บมันจะหักไอ้นั่นเลย ไอ้หยาดตัวอ่อนอ่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวในคลิปนี้เราไม่ได้กดให้ดูนะเพราะเสียดายตัว
โอเค อืม
หยาตัวอ่อนที่มันมีจำกัดนะก็เลยมาบอกว่าถ้าเกิดใครมีหยาตัวอ่อนมาเกิดใหม่ตรงเนี้ยมันก็จะโดนหักไป1ชิ้น ถ้าเราไม่มีเราก็จะเกิดใหม่ไม่ได้ดังนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับหลังจากที่อัพ status ก็ดูให้ดีด้วยว่า เราปรับค่าอะไรแล้วอาวุธชิ้นไหนมันต้องการค่าอะไร เดี๋ยว ปลดให้ดู เรากดตรงนี้ก็ได้ ไปที่อุปกรณ์เนี่ยครับเราใช้อุปกรณ์อะไรเราก็ต้องดูด้วยนะว่าค่าพลังที่จำเป็นนะเห็นไหมแข็งแกร่งใช้เท่านี้อะไรชำนาญใช้เท่าไหร่ศรัทธาใช้เท่าไหร่พวกเนี้ย
อืม นั่นแหละ
เราก็ต้องอัพให้ถึงขั้นต่ำของอาวุธที่เราใช้เป็นประจำด้วยหรือว่าเราต้องการใช้อาวุธชิ้นไหนก็ดูให้ดีนะครับผม โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับหยาตัวอ่อนใช่ไหมโจ
ใช่เป็นการ Restatus ของเกมนี้เนาะ
โอเคก็ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะอยากจะให้ทำส่วนที่เหลือไหมอีก10กว่าชิ้นนะครับสำหรับยาตัวอ่อนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าประโยชน์นะครับถูกใจก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ อืม อืม สวัสดีครับ